การรักตัวเองให้ดี พื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีทุกอย่าง ในสังคมที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และการมองหาคุณค่าจากภายนอก บ่อยครั้งที่เราหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือการรักตัวเอง เราอาจทุ่มเทเวลาและพลังงานทั้งหมดเพื่อดูแลผู้อื่น พยายามทำให้คนรอบข้างมีความสุข หรือไขว่คว้าการยอมรับจากภายนอก ด้วยความเชื่อว่านั่นคือหนทางสู่ความสุขและความเติมเต็มในชีวิต แต่แท้จริงแล้ว การละเลยตัวเอง การไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง หรือการไม่รักตัวเองให้ดีพอ จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัว เพื่อนสนิท คนรัก หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เพราะคุณไม่สามารถมอบในสิ่งที่ตัวเองไม่มีได้อย่างแท้จริง หากคุณไม่เติมเต็มตัวเองก่อน คุณก็ไม่เหลือพลังงานที่จะมอบให้กับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืน บทความนี้จะเจาะลึกถึงเหตุผลว่าทำไม การรักตัวเองให้ดี คือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีทุกอย่าง ชี้ให้เห็นว่าการรักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัว แต่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับจิตใจ เพื่อให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง มีสุขภาพดี และเปี่ยมด้วยความสุข ความเข้าใจ และการเติบโตร่วมกันในทุกมิติของชีวิต การรักตัวเองคืออะไร ความเข้าใจที่ถูกต้อง หลายคนเข้าใจผิดว่า การรักตัวเองคือการเห็นแก่ตัว การไม่สนใจผู้อื่น หรือการตามใจตัวเองในทุกเรื่อง แต่ในความเป็นจริง การรักตัวเอง self love คือการยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข การยอมรับในทุกแง่มุมของตัวเอง ทั้งข้อดี ข้อเสีย ความสำเร็จ ความล้มเหลว ความแข็งแกร่ง และความเปราะบาง การดูแลตัวเองทั้งกายและใจ การให้ความสำคัญกับสุขภาพกาย การกิน การนอน การออกกำลังกาย และสุขภาพใจ การจัดการความเครียด การพักผ่อน การเติมพลังงานบวก การให้คุณค่าแก่ตัวเอง การตระหนักว่าเรามีคุณค่าในแบบที่เราเป็น ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง หรือหาการยอมรับจากภายนอก หนึ่ง. ความสัมพันธ์กับตัวเอง self relationship ความสุขเริ่มต้นจากภายใน เมื่อเรารักและยอมรับตัวเอง เราจะค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ความสงบภายใน การดูแลตัวเองทั้งกายและใจทำให้จิตใจสงบ มั่นคง และมีพลังงานบวก เป็นอิสระจากความต้องการการยอมรับ เมื่อเรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง เราจะไม่ต้องวิ่งไล่หาการยอมรับจากผู้อื่นทำให้เราเป็นอิสระและเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น สอง ความสัมพันธ์แบบคู่รัก Romantic Relationships ความสัมพันธ์ที่สมดุลและเท่าเทียม เมื่อเรารักตัวเอง เราจะไม่พึ่งพิงคู่รักมากเกินไป ทำให้ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างสมดุล ไม่ใช่การแบกรับฝ่ายเดียว การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน เราจะสามารถสื่อสารความต้องการ และขอบเขตของเราได้อย่างชัดเจน ทำให้ความสัมพันธ์มีสุขภาพดี และเคารพซึ่งกันและกัน การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เรากล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ไม่ต้องสวมหน้ากาก ทำให้ความรักที่ได้รับเป็นรักที่แท้จริง ความสามารถในการให้อภัย เมื่อเรารักตัวเอง เราจะเข้าใจว่าทุกคนทำผิดพลาดได้ และจะสามารถให้อภัยทั้งตัวเอง และคู่รัก เพื่อให้ความสัมพันธ์ก้าวต่อไป สาม ความสัมพันธ์กับครอบครัว Family Relationships ลดความขัดแย้งและเพิ่มความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจและรักตัวเอง เราจะสามารถจัดการกับความคาดหวังจากครอบครัวได้อย่างเหมาะสม และสื่อสารความต้องการของเราได้ดีขึ้น การเป็นแบบอย่างที่ดี เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน หรือสมาชิกในครอบครัวในการดูแล และให้คุณค่าแก่ตัวเอง ความผูกพันที่แข็งแรงขึ้น เมื่อแต่ละคนในครอบครัวรัก และเคารพตัวเอง ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะแข็งแรง และมีความสุขมากขึ้น สี่ ความสัมพันธ์กับเพื่อน Friendships มิตรภาพที่จริงใจและยั่งยืน เมื่อเรารักตัวเอง เราจะดึงดูดเพื่อนที่ยอมรับ และรักเราในแบบที่เราเป็น ทำให้มิตรภาพเป็นไปอย่างจริงใจและยั่งยืน การสนับสนุนที่เหมาะสม เราจะสามารถให้การสนับสนุนเพื่อนได้อย่างเหมาะสม โดยไม่แบกรับภาระของพวกเขามากเกินไป ลดการเปรียบเทียบ เมื่อเรารักตัวเอง เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน หรือรู้สึกอิจฉาในความสำเร็จของพวกเขา ห้า ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน Professional Relationships ความมั่นใจในการทำงาน เมื่อเรารักตัวเอง เราจะมีความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็น การนำเสนอผลงาน และการตัดสินใจ การจัดการความเครียด การดูแลตัวเองช่วยให้เราจัดการกับความเครียดในที่ทำงานได้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น การเป็นผู้นำที่ดี ผู้นำที่รักตัวเอง จะสามารถดูแลลูกน้องได้อย่างเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างทีม เส้นทางสู่การรักตัวเองให้ดี ลงทุนเพื่อความสุขที่ยั่งยืน การรักตัวเองไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และต้องใช้เวลา ทำความเข้าใจตัวเอง สำรวจความรู้สึก อะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกจริง ๆ ความสุข ความเศร้า ความโกรธ ความกลัว อย่าตัดสินความรู้สึกตัวเอง ค้นหาค่านิยม อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญที่สุดในชีวิต ยอมรับทุกแง่มุม ยอมรับทั้งข้อดี ข้อเสีย ความสำเร็จและความล้มเหลวของตัวเอง ดูแลตัวเองทั้งกายและใจ Self Care สุขภาพกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับที่เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สุขภาพใจ หาเวลาพักผ่อน ทำในสิ่งที่รัก ทำสมาธิ ใช้เวลากับธรรมชาติ หรือใช้เวลาอยู่เงียบๆกับตัวเอง จัดการความเครียด เรียนรู้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ โยคะ หรือการฟังเพลง ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน Set boundaries เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ เมื่อไม่สะดวกหรือไม่ต้องการที่จะทำสิ่งใด จงกล้าที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพและมั่นคง สื่อสารความต้องการ บอกผู้อื่นว่าคุณต้องการอะไร และสิ่งใดที่คุณรับได้ หรือไม่รับได้ ปกป้องพลังงานตัวเอง ไม่ต้องปล่อยให้ผู้อื่นมาดูดพลังงานของคุณไปจนหมด เปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาดและความวิจารณ์ ให้อภัยตัวเอง เมื่อทำผิดพลาด จงให้อภัยตัวเอง เรียนรู้จากมัน และก้าวต่อไป เรียนรู้จากคำวิจารณ์ มองคำวิจารณ์เป็นโอกาสในการพัฒนา ไม่ใช่การบั่นทอนคุณค่าของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ฝึกสำนึกรู้คุณและชื่นชมตัวเอง เขียนบันทึกความขอบคุณ จดสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และสิ่งที่คุณชื่นชมในตัวเอง ฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จ ไม่ว่าเล็กน้อยขนาดไหน ใช้เวลาคุณภาพกับตัวเอง มี time ค้นหาความสุขจากภายใน ใช้เวลากับตัวเองเพื่อค้นหาว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริง ๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น พัฒนาทักษะและความสนใจ ใช้เวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือทำในสิ่งที่รักเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สร้างความสัมพันธ์เชิงบวก โอบล้อมตัวเองด้วยคนที่รัก และสนับสนุนคุณ คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณและเป็นแรงผลักดันให้คุณเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ลดปฏิสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หากความสัมพันธ์ใดบั่นทอนสุขภาพใจของคุณ จงพิจารณาที่จะลดหรือยุติปฏิสัมพันธ์ลง